ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ สิบเก้า เวลาที่สุกงอมลอบเข้าสู่ค่าย ก่อนครบสามวันโจรบางส่วนไม่อาจทนความหวาดกลัวในใจได้อีกจึงหาทางหลบหนีลงจากเขา พวกมันล้วนเป็นโจรที่เห็นการต่อสู้ระหว่างไปหยุนเฟยกับเซียวเฉินด้วยตาตนเอง เมื่อสิบสองคนแรกอาศัยความมืดลอบเร้นออกจากค่ายพวกมันก็ถูกพบเห็นและฆ่ากุมกลับมาหานเซียวสั่งให้ฆ่าพวกมันทั้งหมดฐานทรยศต่อค่ายทันที การลงมืออันโหดเหี้ยมนี้ยับยั้งไม่ให้พวกโจรที่ถูกความหวาดกลัวต่อไปหยุนเฟยครอบงำกล้าหลบหนีอีก แต่ความตื่นตระหนกภายในค่ายกลับไม่ลดลงแม้แต่น้อยตรงกันข้ามเนื่องเพราะบ่มเพาะมาหลายวันจึงยิ่งมายิ่งพอกพูน ผ่านไปสามวันนี้เป็นวันนัดของไปหยุนเฟยพวกโจรเกือบทั้งหมดในค่ายกลับไม่ได้นอนหลับทั้งคืน ยามนี้กระทั่งเดินเหินแต่ละก้าวพวกมันก็หันมองรอบกายหลายคราด้วยความหวาดระแวงเกรงว่าศัตรูจะโหมจู่โจมเข้ามาสังหารพวกมัน แต่ทว่า ไปหยุนเฟยกลับไม่ได้มาตามนัด หลังจากหลายวันที่เฝ้าระวังและเตรียมพร้อมทุกคนก็สำนึกได้ว่านี่เป็นศัตรูเจตนาหลอกลวงพวกมันอดถอนหายใจโล่งอกไม่ได้กระนั้นเมื่อถึงวันที่ห้าพวกมันยังไม่ทันลดการป้องกันทั้งหมดลง ไปหยุนเฟยกับหลี่เฉิงเฟิงก็เข็นฆ่าขึ้นภูไม้ดำมาอีกครา มันทั้งคู่จู่โจมใส่กลุ่มโจรสองกลุ่มที่ลาดตระเวนอยู่ จากนั้นรีบหลบหนีทันทีที่เห็นหัวหน้ากับรองหัวหน้าค่ายปรากฏกาย สามวันจากนั้นพวกโจรในค่ายไม้ดำล้วนอยู่อย่างหวาดผวาเพราะศัตรูอาจบุกเข้ามาได้ทุกเมื่อ และแทนที่จะบุกเข้าจู่โจมค่ายพวกมันกลับมุ่งสังหารหน่วยลาดตระเวนใกล้เชิงเขาแล้วล่าถอย คราหนึ่งหัวหน้าและรองหัวหน้านำกลางเฝ้ารออยู่ทั้งวันที่ปากทางขึ้นเขากลับไม่มีเหตุร้ายใดเกิดขึ้น แต่ทันทีที่พวกมันกลับเข้าค่ายศัตรูก็ออกมา มีคาดกว่าหานเซียวกับหยางเทียนจะรู้สึกตัวก็เหลือสมุนหลงเหลืออยู่ในค่ายไม่ถึงสองร้อยคน ภายในโถงใหญ่ของค่ายหยางเทียนเห็นเศษโต๊ะเก้าอี้ที่ถูกหานเซียวทำลายยามโกรธแค้นกระจัดกระจายทั่วพื้นจึงกล่าวอย่างเชื่องช้า ท่านหัวหน้า หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเราต้องรอวันตายอยู่บนค่ายเป็นแน่ข้าเห็นว่าเราสองคนสมควรเสี่ยงอันตรายออกไปสืบข่าว โอ้ เจ้าหมายความว่าอย่างไร หานเซียวเอ่ยปากถามหลังจากข่มกลั้นโทสะลงได้ ศัตรูมั่นใจว่าพวกเราไม่กล้าลงเขาไปตอบโต้จึงใช้แผนบั่นทอนกำลังสุดท้ายเมื่อค่ายเราอ่อนแอถึงขีดสุดอีกทั้งสิ้นกำลังจะต่อสู้ พวกมันจะขึ้นเขามาบุกจู่โจมเพื่อล้มล้างค่ายไม้ดำในคราเดียวมาถึงขั้นนี้แล้วต่อให้พวกเรายกกำลังลงเขาไปก็ต้องตกหลุมพรางศัตรู ฉะนั้นท่านกับข้าสมควรลงเขาไปสอดแนมเพียงสองคน หยางเทียนหยุดยั้งชั่วครู่จึงกล่าวต่อ ด้วยฝีมือของเราสองตราบที่เราไม่ประมาทต่อให้ถูกศัตรูซุ่มโจมตีก็ยังล่าถอยได้ หากเราไปอย่างน้อยยังพอได้ทราบสถานการณ์เพื่อตัดสินใจว่าจะต่อสู้พวกมันอย่างไร ยามนี้จิตใจหานเซียวปั่นป่วนยุ่งเหยิงยิ่งมันครุ่นคิดครู่ใหญ่จึงพยักหน้ากล่าว ตกลง ทำตามเจ้าว่าเถอะพวกเราจะลงเขาเมื่อใด หยางเทียนสังเกตสีสันท้องฟ้าจึงกล่าว ยามนี้มืดค่ำแล้วพวกเราจะลงเขาไปสอดแนมหลังยามสี่ เมื่อหยางเทียนเดินออกมาจากโถงใหญ่ก็มีท่าทางท้อแท้กังกลอันที่จริงหากไม่จำเป็นมันก็ไม่ต้องการจะลงเขาไปสอดแนม ที่มันบอกว่าหากไม่ประมาทยังล่าถอยได้ล้วนเพื่อปลอบขวัญหัวหน้าค่ายเท่านั้นไม่เช่นนั้นมันคงดำเนินการเช่นนี้แต่แรก แต่ยามนี้มันไม่มีทางเลือกได้แต่ลงเขาไปกระนั้นยามที่นึกถึงทวนสีแดงฉานนั้นจิตใจมันก็สั่นสะท้าน หากถูกลอบจู่โจมมันจะป้องกันไว้ได้หรือไม่ ที่เชิงเขาไปหยุนเฟยและหลี่เฉิงเฟิงอาศัยความมืดลอบมุ่งหน้าขึ้นเขาช้าๆดำเนินการตามแผนคืนนี้พวกเราจะทำลายล้างค่ายไม้ดำให้สิ้นซาก หลังจากฝึกฝนมาหลายวันในที่สุดไปหุนเฟยและหลี่เฉิงเฟิงก็บรรลุระดับกลางด่านปัจเจกวิญญาณและระดับปลายด่านนวกวิญญาณตามลำดับ ฉะนั้นจึงเริ่มดำเนินการตามแผนพวกมันหารือรายละเอียดและตัดสินใจทุ่มกำลังบุกจู่โจมค่ายโจรในคืนนี้ แน่นอนว่าการเข่นฆ่าเปิดทางขึ้นเขาไปนั้นย่อมไม่อาจทำได้ แม้ว่าไปหยุนเฟยจะเข้มแข็งพอจะรับมือรองหัวหน้าได้ แต่หากหัวหน้าค่ายผู้บรรลุด่านวีรชนวิญญาณระดับกลางเข้าร่วมการต่อสู้ต่อให้ไปหยุนเฟยและหลี่เฉิงเฟิงร่วมมือกันยังไม่อาจเอาชัยได้อย่าว่าแต่ยังมีพวกโจรธรรมดาอีกนับร้อย ดังนั้นพวกมันตัดสินใจให้ไปหยุนเฟยลอบเข้าสู่ค่ายและหาโอกาสสังหารรองหัวหน้า หากทำสำเร็จคืนนี้พวกมันจะทำลายล้างค่ายไม้ดำได้อย่างสิ้นซากแน่นอน ต้องขอบคุณแผนลอบจู่โจมที่พวกมันใช้ในช่วงหลายวันมานี้ที่ทำให้คุ้นเคยกับเส้นทางไม่น้อยรวมกับข่าวสารที่สอบปากคำมาได้ก่อนหน้า ไปหยุนเฟยจึงมองเห็นภาพรวมของทั้งภูไม้ดำยามนี้เวรยามที่ออกลาดตระเวนนับว่าหลวมคลายกว่าเดิมไม่น้อย ไปหยุนเฟยอาศัยความคล่องแคล่วและการหลบซ่อนลักลอบเข้าสู่ค่ายโดยไม่ถูกผู้ใดพบเห็น แม้จะมีแผนผังภายในค่ายโจรอยู่ในใจ แต่เมื่อเข้ามาแล้วมันกลับรู้สึกว่าใหญ่โตกว่าที่คิดอยู่บ้าง หลังจากไปหยุนเฟยต้องใช้ความระมัดระวังหลบเลี่ยงเวรยามที่ลาดตระเวนเข้าออกอยู่ชั่วครู่มันก็เริ่มสับสนและจำเส้นทางไม่ได้ มันจึงไม่มีทางเลือกต้องหาทางคร่ากุมโจรสักคนมาเค้นถามเส้นทางไปยังที่พักของรองหัวหน้าค่าย ยามที่ไปหยุนเฟยมาถึงด้านข้างห้องหลังหนึ่งก็ได้กลิ่นอาหารลอยมาจากด้านในที่นี่ย่อมต้องเป็นห้องครัวอีกทั้งภายในยังมีเสียงเคลื่อนไหวแว่วออกมา นี่เป็นยามวิกาลแล้วโจรส่วนใหญ่ล้วนพักผ่อนหรือจะมีคนเกิดหิวโหยจึงมาที่นี่หาอาหารรับประทาน นับว่าเหมาะเจาะข้าเลือกเจ้า หลังจากเหลียวมองรอบข้างไปหยุนเฟยก็ผลักเปิดประตูที่ไม่ได้ลงกลอนอย่างระมัดระวัง มันรีบเข้าห้องพุ่งเข้าไปด้านหลังคนที่อยู่ในห้องแล้วใช้มือซ้ายปิดปากเป้าหมาย จากนั้นยกมือขวาขึ้นหนามทานน้ำแข็งก็ปรากฏในมือแล้วจ่อไปยังลำคอคนผู้นั้นพร้อมตวาดเสียงค่อย อย่าส่งเสียง ไม่เช่นนั้นจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ เพราะถูกฆ่ากุมกระทันหันคนผู้นั้นส่งเสียงอู้อี้ตามสัญชาตญาณกระนั้นหลังจากได้ยินคำพูดไปหยุนเฟยก็หยุดส่งเสียงตามคำสั่ง แต่ยังร่างยังคงสั่นระริกไม่หยุด โอ้ ขอบคุณแสงสลัวจากดวงจันทร์ด้านนอกที่ทำให้ไปหยุนเฟยเห็นชัดตา มิคาดเป้าหมายกลับเป็นสตรี หรือจะเป็นโจรสตรี ไปหยุนเฟยงงงันวูบ แต่จากนั้นก็กล่าวข่มขู่ ข้าจะปล่อยเจ้าอย่าได้ร่ำร้อง ไม่เช่นนั้นจะฆ่าเจ้าเช่นเดียวกับฆ่าโจรคนอื่น สตรีนั้นสั่นระริกด้วยความกลัว แต่หลังจากได้ยินคำพูดไปหยุนเฟย หลังจากนางงันวูบมิคาดกลับมีท่าทีผ่อนคลายนางไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนทั้งยังพยักหน้าเล็กน้อย ไปหยุนเฟยคลายมือซ้ายจากปากนางช้าๆแต่หนามทานน้ำแข็งในมือขวายังจ่อที่ลำคอ หากนางกล้าตะโกนขอความช่วยเหลือมันจะลงมือฆ่าทันที สตรีนางนั้นหอบหายใจเบาๆกล่าวเสียงค่อย ท่าน ท่านคือผู้ที่คิดจะทำลายค่ายโจรแห่งนี้ ท่าน ท่านมาเพื่อช่วยเหลือพวกเรา โอ้ ไปหยุนเฟยนิ่งงันไปนางหมายถึงอันใด เมื่อเห็นสตรีนางนี้ไม่มีทีท่าจะตะโกนขอความช่วยเหลือมันจึงลดหนามทานน้ำแข็งลงเล็กน้อยจากนั้นถอยหลังไปครึ่งก้าวยามนี้มันจึงเห็นสตรีเบื้องหน้าชัดตา นี่เป็นหญิงธรรมดาวัยกลางคนสวมใส่เสื้อผ้ามอมแมมนางจับจ้องไปหยุนเฟยด้วยแววตาเปี่ยมความหวังไม่ว่ามองอย่างไรนางก็เป็นสตรีสัตย์ซื่อที่พบเห็นได้ในหมู่บ้านทั่วไปมากกว่าจะเป็นโจร เจ้าไม่ได้เป็นโจร เจ้าเป็นใคร ไปหยุนเฟยถามเสียงค่อย ข้า ข้ามาจากหมู่บ้านเฉิงทางตะวันตกห่างจากภูไม้ดำไปสองร้อยลี้ปีก่อนพวกโจรฆ่ากลุ่มข้ามาที่ค่ายนี้ให้ซักผ้าทำอาหารแก่พวกมัน นอกจากข้าแล้วยังมีผู้คนถูกขังไว้ในค่ายอีกมากมายยังดีที่ผู้สูงอายุเช่นข้าเพียงถูกใช้งานหนักและทำอาหาร แต่ทว่า เหล่าหญิงสาวอายุเยาว์ไม่เพียงถูกบังคับใช้งานพวกนางยังต้องทนถูกย่ำยี วิงวอนท่านได้โปรดช่วยเหลือพวกนาง หญิงวัยกลางคนอ้อนวอนเสียงค่อยราวกับคว้าจับฟางเส้นสุดท้ายได้ มิคาดยังมีสตรีมากมายที่ถูกฆ่ากุมมาอยู่ภายในค่าย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ